นี่ค่ะ ตามตั้งผลงานเพลงนี้ค่ะฟังไหนอาย เอาใจคนมามวนในช่วงนี้กันแล้วกันค่ะ งานหาไม่ที่เมืองขอนแก่นเจ้าผู้เคียงแทนน้องยังจำได้เสมอ ของหน้าโตทองหาไม่จากลายอำเภอร้านเฟอร์นิเจอร์อายยังพาน้องชมดู งานหาไม่ที่ไกลทางว่าถึงนานกาใส่แขนให้น้องเลือกดู รินละพาลำเรานั้นเป็นกินเพียงหู ยังพอละผู้ในงานอายพานางโซ เที่ยวงานไหนทำใจเราเที่ยวขอนแก่นไอเป็นละผู้ใดของแท้ที่กายไอ้ควงแขนน้องที่ห้องกับไอ้ควงแขนไปเที่ยวเห็นตั้งแต่ห้องกันบ่เที่ยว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 คงลืมน้องดังสลาย งานหาไม่ไปดูไม่กันไอ้ที่ลืมฟังฟังเฮานั้นเบิ่งรักกายดอกคูณไอายแม่ผู้ให้น้องปีกายรักมาสลายงานไหมปีนี้น้อง ลุกทั้งวันไม่อยากให้เดินเดิน บอกรักที่ได้น้องเสาผู้อย่างเขายังจำได้บอกรักอยู่ที่งานใหม่ที่กลายอาจจำนั้นเลิกชอบมาได้แต่งกับพี่เขาต้องมีใจอายซ้อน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 ไปนอนไห้ดังสลายเขาได้มาไอ้ก็นางหัวหลีกทางให้เขาสอนให้เขาสอน ละเด้อ ขอบคุณสำหรับกำลังใจกันแล้วกันค่ะ ขอเสียงพี่น้องด้วยเอ็ดนะคะ งานหาไม่ไปดูไม่กันไอ้ที่ลืมฟังสองเฮานั้นเบิ่งรักกายดอกคุณไอายแม่ผู้ให้น้องปีกายรักมาสลายงานไหมปีน้อง บอกรักที่ได้น้องเสาผู้อย่างน้องยังจำได้บอกรักอยู่ที่งานไหนที่กลายไอ้จำนั้นเลิกซ่อนฉันก็ได้แต่งกับพี่เขาแล้วพี่ใจไอ้ซ่อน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 ไปนอนให้ดังสลายเขาได้มาไอ้ก่อนนางขอหลีกทางให้เขาก่อนให้เขาซ่อน
ส่งที่ต่อให้กับ สาวน้อยวัย12 ปีน้องโซเฟียเพชรบ้านแพง ลูกครึ่งอังกฤษไทยหัวใจหมอลำ
ลงนกเพียงเป็นแค่สวัสดีค่ะ หอดเกียนห้องยาวฝนตกน้ำเดือนน้องไม่เยอะจากเรื่องความใจเรื่องเขาทางเรือ ก็แม่ผู้เอาให้ยัง
อ้าวลงมาแล้วคนเก่งลงมาแล้ว โอ้ยสุดยอดเลย อ่ะยิ้มลูกยิ้ม ยกขึ้นจักหน่อยยกอีกจักหน่อย ยกขึ้นอีกจักหน่อยลูกยกอีกเออ ได้ไหลตามลมทันละลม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 ที่พัด
มาไล่แสนบ่
แม่นลูก
พี่น้องมาไล่แสน
นี่คือมาลัยแสนครับพี่น้องครับ โอ้ดีใจนำลูกสาว
ใช่ล่ะ เอาแอดมินไปใส่ขึ้นมามาถ่ายรูป
จักว่า
นี่มาลัยแสนพวกแม่น้องฮักแพง ใช่ล่ะแม่มีอันกล้องบ่โทรศัพท์อีหลาอยู่
อ่ะยิ้มลูกยิ้มยิ้ม
อ่ะยิ้มลูกยิ้ม เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่เอาโทรศัพท์แม่ให้ เนาะ มองกล้องแม่ได้หนึ่งสอง นี่มีพวกนั้นอีกบ่
โอ้งามขนาดเลย มาลัยพวกนี้งามงามงาม ของแม่เป็นออสเตรเลีย
โอเค
สุดยอดสุดยอด
ถ่ายรูปให้น้องเขาก็แล้วค่ะพี่น้อง
อ่า
ขอบคุณแม่เบน ออสเตรเลียขอบคุณบ้านฮักน้องฮักแพง
แม่ฮัก ของแพง
เป็นในหลวงมาไล่แสนพวงแรก
หนูยันหนู
ดีใจบ่ลูก
เดี๋ยวเด้อค่ะ
หนูอยากน้องไห้
เนี่ยอย่าหาย
ขอคอมเมนต์ก่อนค่ะพ่อ
อย่าหาย อ่า มื้อนี้
เอาคอมเมนต์คอมเมนต์
มื้อนี้ลูกเปิด ลูกบ่หายใจไหมลูก
อิหยังเกาะค่ะ
บ่หายใจไหม
<laughs>
บ่ถิ่มช่วงไหม มนต์เสียงซอหายใจ
เออ
ค่อยอ้อนอีสีเสียงเศร้าแต่นี่ลูกรวบไปเลยไหมลูก
เป็นบอกคือจังที่แม่เคย คือจังที่แม่เคย
ก็เข้าใจคิดว่าสิย้านไห้หรือจั่งใดก็บอกบ่ถูก
บ่ค่ะหนูย้านแบบมันเยินเกินไปหนูก็เลยอ้อนอีเลย
บ่ บ่ให้ลูกหายใจอยู่หม้องช่วงนี้ จั่งค่อยมาอ้อนอีสีเสียงเศร้า
มันเป็นโชว์ลูก
ในแผ่นเขาก็วาจั่งซั้นล่ะ อย่าไปรวบอย่าไปรวบเด้ออย่าไปรวบเด้อลูกเด้อ
เราบ่ได้ร้องคาราโอเกะบ่ต้องฟ้าวเนาะพ่อเนาะคันเราร้องคือจั่งร้องคาราโอเกะเราฟ้าวได้อยู่เพราะว่าเราต้องท่าดนตรีแต่บัดนี้เราเล่นสด
<coughs> เออ แม่นอย่าไปฟ้าวลูก พ อลูกรวบจั่งซั้นแล้วปุ๊บช่วงขึ้นสูงเสียงมันบ่ถึง
มันแผ่ว
มันสปาร์ก
มันแผ่ว
มันสปาร์กกัน
คือ ลมมันเบิดแหมลูก
ค่ะ
ลมเบิดมันแผ่ว
ลมมันบ่ถึงแหม จำไว้เด้อบัดเด้อ
เพราะว่า บ่จอดหายใจได้มันก็เลยแบบ
เออ
พอไปมันสิแผ่วไป
หาย ให้หายใจทางจมูก สืบเขาจั่งซี้แหมลูก แม่น
โอ้ยสวัสดีครับ
มนต์ ซอ อ้อนอีนี่ให้มันเป็นวรรคจั่งซี้ <coughs> เศร้า
เสียงเศร้า
หายใจ จั่งค่อยขึ้นไปต่อวรรคใหม่หายใจค่อยขึ้นต่อวรรคใหม่นะอันนี้ลูกรวบหมดเลย คือเปิดคือรวบหมดเลยมื้อนี้
คันหายใจทางปากน้องสิหายใจแห้งเนาะพ่อเนาะมันสิเป็น
เออ ให้หายใจทางดังหายใจทางดัง
มันสิ เออหายใจทางดัง
เอา มือแก้ตัวไว้เอามือเอาไว้เด้อ
แม่นบ่ครับครูแหลมครูแหลมว่า
อันนี้ คือสามก่อนคือมี หม้องนี้หม้องเปิดหม้องนี้แหละ
ว่าเห็นด้วย
หลังจากนั้นคือดีเบิด
มันแผ่วไปเนาะ
ดีเบิด หลังจากนั้นคือดีเบิดนะ แค่เปิดแค่เปิดแค่เปิดมื้อนี้คือแค่เปิดเออหลังจากนั้นคือดีหมด ดีแล้วดีดีขึ้นทุกมื้อดีขึ้นทุกมื้อ ค่อย แก้ไขไปทีละช็อตละช็อตไป
ค่ะ
สุดยอดสุดยอด
จังหวัดนครปฐมนะคะพอดีพานางงามมาประกวดนางสาวเกษตรวิสัย
เออเพราะอยู่เพราะอยู่เพราะเรียกว่าเพราะอยู่
เพราะอยู่เพราะอยู่
เออ
ดีใจด้วยครูแหลมมาให้กำลังใจหลาน
สุดครับ ดีลูกหลานดีดี
เป็นจั่งใดบัดนี้ พอคอมเมนเตอร์แล้วบัดนี้ความรู้สึกมื้อนี้เป็นจั่งใดลูกมาลำบ้านเจ้าของ
เอาตามความรู้สึก ตามความรู้สึก
ความรู้สึกก็ หนูสิบอกว่าแต่กี้ ตั้งแต่ตอนน้อยน้อยเด้อค่ะ หนูอะจะอยู่กับหมอลำซิ่ง ซึ่งหนูบ่เคยคิดว่าเจ้าของสิมายืนอยู่เวทีใหญ่ปานนี้ ก็คือหนูจะสู้ชีวิตเป็นเด็กน้อยมาก่อนค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เป็นแดนเซอร์มาก่อน ก็ เต้นยามมื้อคืนค่ะ แล้วก็ตื่นไปเรียน บางมื้อก็นอนอยู่โรงเรียนค่ะ แต่ว่าก็ <laughs> มันแบบ หนูอะบ่เคยเห็นบ่เคยได้จับเงินหลายปานนี้แหมค่ะ
อืม
แล้วก็
บ่เคยมีคนได้รู้จักเราหลายขนาดนี้ไปไสคนก็รู้จัก
แม่นค่ะ แล้วก็บ่คิดว่ามื้อหนึ่งสิมาอยู่นี่ หนูอะหาหนทางช่วยแม่หนูก็คือ
เอา
แม่หนูอะ
ไห้อีกแล้วพี่น้องเออ
จนมื้อหนึ่งหนูหาทางออกบ่ได้ แล้วมันเป็นจังหวะที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเขามาเล่นอยู่บ้านหนูพอดี แม่หนูก็เลยบอกกับหนูว่า มีทางเดียวที่สิช่วยแม่ปลดหนี้ได้ก็คือ ต้องมาอยู่แบบนี้แล้วต้อง มีชื่อเสียงแล้วก็มีคนรักคนเมตตาแบบนี้ หนูก็ภูมิใจค่ะที่
หายเลยลูกหายเลย
มื้อหนึ่งหนูมีคนรักคนเมตตาหลายปานนี้
ร้องออกมาเลย
น้ำตาแห่งความภาคภูมิใจเนาะ
แล้วก็เงินที่บ่เคยเห็น แม่หนูบ่เคยเห็นเงินหลายปานนี้ค่ะ แม้แต่ เงินไปโรงเรียนน่ะ หนูได้จับแค่มื้อละ 100
บ่เคยพ้อ
หนูบ่เคยพ้อ ถ้าบ่มีพ่อโจแม่นุชให้โอกาสหนู หนูก็สิบ่ได้มายืนอยู่หม่องนี้ แล้วหนูบ่รู้ด้วยซ้ำว่า ถ้าหนูบ่มายืนอยู่หม่องนี้ หนูสิเฮ็ดจั่งใด หนูอะ ก่อนหนูมาอยู่นี่ หนูเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ
แม่จะพาไปหาพ่อโจ พ่อโจนั่งถ่าย
โรคซึมเศร้า
เพราะว่าหนูคิดหลายกับเรื่องของแม่ เพราะว่าแม่หนูอะปรึกษาหนูได้คนเดียว เวลาแม่มีเรื่องหยังแม่ก็สิมาระบายให้หนูฟัง แล้วหนูมื้อหนึ่ง
เฮ็ดจั่งซั้นตลอด
มื้อหนึ่งอะหนูไปทำงานแดนเซอร์ แล้วก็กลับมาก็มาซ้อมรำงานโรงเรียน แล้วก็ตื่นไปเรียนอีก แล้วหนูได้เรื่องแบบนี้ของแม่หนูมาคิด คนเป็นลูกเนาะค่ะ มันก็เป็นห่วงแม่ บ่รู้ว่าแม่สิอยู่ได้บ่ แบบหนี้มันหลายค่ะ
อ๋อ
หนูบ่รู้ว่าหนูสิซอยจั่งใด มีหม่องนี้หม่องเดียวค่ะ มีสาวน้อยเวทีนี้เวทีเดียว ที่สิสามารถเฮ็ดให้หนูซอยแม่หนูได้
เทวดาเพิ่นก็เห็นพร้อมเนาะลูก
แม่นค่ะ แล้วก็ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ค่ะ
เดี๋ยวดีกว่านี้ เดี๋ยวดีกว่านี้อีก ยังมีกว่านี้
ที่เมตตาหนู มื้อนี้ก็เป็นมื้อแห่งความฮักค่ะ ขอบคุณที่ให้ความฮักหนูด้วยการให้กำลังใจแล้วก็ให้มาลัย ให้หนูได้สู้ต่อไป หนูก็อาจสิมีเมื่อยแหน่ค่ะ แต่ว่าหนูก็ต้องสู้ เพราะว่าหนูเลือกแล้ว ดีบ่ดีวันข้างหน้ามันอาจสิดีกว่านี้ค่ะ ก็ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ทุกคนหลายๆ เด้อค่ะ ที่ให้กำลังใจหนู
เอา เอา
ขอให้ทุกคนค่ะ ทุกๆ คน บ่ว่าสิเป็นพ่อฮักแม่ฮัก ขอให้ได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่า ให้หนูมาเท่าใดก็ขอให้ได้กลับไปหลายๆ ให้เฮ็ดอิหยังก็เจริญเด้อค่ะ แล้วก็ที่สำคัญหนูสิบ่ลืมพระคุณของ
ให้กำลังใจน้องหน่อยลูก ให้กำลังใจน้องแน่
เอ้ย มาลำบ้านน้อง ให้เงือกเงือก
เออ
พี่ใหญ่มาทัน
เป็นภาพที่อบอุ่นครับพี่น้องครับ อบอุ่นมากเลย
มาแรกๆ ก็จังซี่นะลูก
หนูบ่เว้าบ่ปาก หนูก็เบิ่งน้องอยู่เด้
เออ เห็นหนูบ่เว้าบ่ปาก หนูก็เบิ่งน้องอยู่เด้
สู้เอา
พี่อุ๋งอิ๋งมาแรกๆ ก็จังซี่ล่ะ ให้เงือกๆ
แม่น หนูยังไห้แต่กับเวที ไห้คู่มื้อ
ไห้อยู่ทั้งฮ้าน มันไห้ซุมื้อ
เก่งแล้ว ร้องผิดก็ร้องไปต่อ น้องเก่งแล้ว ถือว่าเก่งแล้ว เก่งกว่าหนูอีก ตอนหนูมาทีแรกหนูก็ยังคัก
มีอะไรล่ะเป็นตัวอย่าง
แล้วหนูมาทีแรกหนูยังคักกว่านี้
นี่ก็จะไปดีก่อน
ไป ไป จวดจวดเฮา
ไป เป็นคิวของเอื้อยใหญ่บัดนี้ขึ้นเวที
ไปบัดนี้เป็นคิวของเอื้อยขึ้นบัดนี้ แล่นอีกแล้วลูกไป
แล่นอีกแล้วครับ
ไปลูกไป หาพ่อโจแล้วบัดเด้อ อ่ะ นี่คือความในใจของน้องฮักแพงครับพี่น้องครับ โอ้ ซึ้ง ฟังแล้วซึ้งพี่น้อง ซึ้ง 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 แล้วดีใจนำลูกพร้อม เอา พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ